สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายกันยามมื้อเช้า หนาวคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย เนาะ เขาเอิ้นความหนาวที่มาพร้อมกับความคิดฮอด มาพร้อมกับความฮักความแพงของบ้านศรีวิไลเฮาเนาะ นะครับ เป็นลมหนาว ไม่ใช่ลมหนาวนะ แต่มันเป็นอากาศที่เย็น แปลกครับ เย็น เย็นโดยที่บางทีไม่มีลม แต่มันเย็น ขนาดแดดตอนเที่ยงเปรี้ยงๆ ก็ยังเย็นอยู่เนาะ <laughs> โอ้ย เว้ามาก็ได้เนาะ จะเป็นตาหน่ายครับ อากาศบ้านเฮาซุมื้อนี้ บ่แน่เด้ ต่อไปนี่อาจสิมีหิมะตกก็ได้เด้ แม่นบ่ <laughs> อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ บนโลกใบนี้ มื้อนี้มาพ้อกันกับพี่น้องครับ กับอากาศที่เย็น บ่แม่นเย็นสบายเด้ เย็นจนหนาว ยามมื้อเช้าๆ อาจสิก็บ่เช้าปานใดเนาะ ประมาณ 8-9 โมงครับ เพราะว่ามันบ่อยากลุกออกฮอดจากผ้าห่มพู้นเด้ ความหนาวน่ะว่าต่อไป แต่ก็ต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าบางเรื่องราวที่ครูบาภูสิเล่าสู่พี่น้องเฮาฟังมื้อนี้ครับ ถ้าว่าไปแล้วเนาะ คำว่า ภู ศรีวิไลจะเล่านี่ก็คือเล่าเรื่องราวของบ้านเฮานี่ละครับ บ่ได้ไปเล่าของผู้อื่นเด้นะครับ เล่าแต่ของเฮาเนาะนะครับ โดยเฉพาะน้องธิดาลาว และก็ลูกๆ บ้านศรีวิไลทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องไอซ์ น้องปราด หรือว่าน้องเจี๊ยบนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวของพ่อภูแม่ผึ้งเองนะครับ เราจะเล่าอยู่เฉพาะเท่านี้นะครับ เฮาสิบ่เล่าถึงบ้านอื่นเพื่อให้เกิดดราม่งดราม่าอีหยังเนาะนะครับ เฮาก็สิเว้าตั้งแต่พื้นบ้านเฮานี่ละ เว้าสู่กันฟัง <laughs> โดยเฉพาะความฮักความแพงครับ ที่พี่น้องมีให้ ความเมตตาปราณี ความเมตตากรุณาที่พี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาหุ้มหอมกัน มีแต่ยู้แต่ซู มีแต่ซุกแต่ยู้กัน ขึ้นไปสู่ทิศทางที่ดี ให้กำลังใจกัน อันนี้คือสิ่งที่หลายๆ บ้านอาจสิบ่มีคือเฮา หรือเพิ่นอาจสิมี เฮาบ่ไปก้าวล่วงเพิ่นเนาะ เฮาบ่ไปก้าวล่วงเพิ่น แล้วก็บ่ไปอยากรู้บ้านเพิ่น เฮารู้แต่บ้านเฮาก็พอละ แม่นบ่ครับพี่น้องครับ เอาส่ำนั้นพอเนาะ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกบ้านอื่นเขาจะเป็นยังไง เขาจะผิดจะเถียงกัน เขาสิฮักสิแพงกัน อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาครับ ถ้าสมมติว่ายามเวลาเขาผิดเขาเถียงกัน เฮาไปสอดไปแทรก ก็เป็นการดีอยู่ เขาก็เป็นมิตรกับเฮาอยู่ตอนนั้นเนาะ บัดพอเขาถืกกันมาแล้ว เฮาเป็นหมาตัวหนึ่งแล้ว มิฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปยุ่งเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งบ้านอื่นเลย ใครจะรักจะชอบจะเกลียดอะไรเรื่องของเขา เขาจะเป็นอะไรเรื่องของเขา เฮาบ้านเฮาฮักแพงกัน สมัครสมานสามัคคีกันดีที่สุดครับ อันนี้ถือว่าเป็นการดีที่สุด ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องไปอิหยังกับไผครับ มีอันใดกะฮักแพงกัน มีอันใดกะปรึกษาหารือกัน หุ้มหอมกันอยู่จั่งซี้ดีกว่าเนาะนะครับ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว สบาย <laughs> มื้อนี้ครับ โยกโย่มาโดนเนาะ แต่ว่ามันก็อดย่องบ่ได้เด้ อดย่องคนบ้านเจ้าของบ่ได้เด้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ มันเอาเรื่องจริง เพราะว่าไปตั้งแต่เห็นมานี่มันก็บ่แม่นว่าธรรมดาเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็น มันหลายๆ บ้านที่เราเจอมา ที่เราเห็นมา มันไม่เหมือนบ้านเรานะ อันนี้จริงๆ นะครับ พูดเรื่องจริงนะ มันบ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานี่คันว่ามีอันใดที่เฮาสิซอยกันได้ หุ้มพึบโลดครับ นี่บ้านเฮา แต่ถ้าหากว่ามันสิเกิดเรื่องราวที่บ่ดีก็ โอ้ ไม่เอา เราเงียบดีกว่า ไม่พูด เดี๋ยวให้พ่อภูตัดสิน เนี่ย มันสุดยอดอยู่หม่องนี้ครับ บ้านเฮานะ อยู่หม่องนี้ที่มันเกินเพื่อน เกินหมู่ เกินบ้านอื่นว่าต่อไป บ้านอื่นบ้านใดเฮาบ่รู้เด้ <laughs> เฮาบ่รู้เด้ เราไม่พาดพิงถึงใครเนาะ คำว่าบ้านอื่นอาจสิพู้นอยู่ทางใดล่ะ ทางบ้านโคกอีโดย ทางบ้านโนนขี้กิ่ง ทางบ้านหยังไปพู้น มันบ่เกี่ยวกับเฮานะ <laughs> ขออนุญาตย่องบ้านเจ้าของแหน่จักหน่อยแหน่ <laughs> เพื่อให้สร้างกำลังใจ อย่างน้อยๆ เฮาได้เว้าถึงกันได้ไหม แต่ละมื้อก็ได้เนาะ ก่อนเฮาสิเว้าเรื่องอื่นเรื่องไกลก็ได้ ว่าต่อไป มื้อนี้เฮาสิเว้าถึงน้องธิดาลาวก่อนนะครับ ผู้เป็นดังบทธิดาของสองแผ่นดินนะครับ นั่นคือแผ่นดินลาว แล้วก็แผ่นดินไทยเฮานะครับ เราจะพูดถึงเธอในเรื่องอะไร พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้อาจสิคลิปยาวจักหน่อยเด้ สิเฮ็ดคลิปยาวจักหน่อย เพราะว่าอยากจะให้ได้มารับรู้ด้วยกันว่า จริงๆ แล้วน้องธิดาลาวเป็นคนอย่างไรนะครับ เป็นคนจั่งใด คือเว้าซื่อๆ เนาะนะครับ เว้าแบบตรงๆ เลย เอาแบบตรงๆ ไปตรงมาเลย เราไม่ต้องอ้อมค้อม เพราะว่าเราพูดให้บ้านเราฟัง บอกให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮาฟัง เฮาบ่ได้บอกให้ผู้อื่นฟัง บ่ได้บอกให้ซุมอยากด่ามงด่ามา เฮาบ่ได้บอกให้เขาฟัง เราไม่ได้ไปสนใจหรอกครับว่าใครจะยังไง แต่เราจะพูดให้บ้านเราฟังว่า จริงๆ แล้วเนี่ย น้องธิดาลาวเนี่ย พี่น้องคิดเห็นเป็นประการใด มองน้องธิดาลาวยังไง อันนี้คือข้อแรกที่ผู้บ่าวภูสิถามนะครับ เห็นน้องธิดาลาวเป็นคนยังไง และอยากจะให้น้องธิดาลาวเป็นคนแบบไหน อันนี้คือคำถามเนาะ ถามไว้นะครับ พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามา ก็อาจจะบอกว่าอยากให้น้องธิดาลาวเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้นี่สามารถพูดได้นะครับ ผู้บ่าวภูอนุญาตให้เว้าได้นะครับ ให้พูดได้เลย เพราะว่าเฮาฮู้กันแล้วนะครับ ฮู้ใจกันแล้ว แต่ละคนก็หวังดีทุกคนแหละ หวังดีกันทุกคนนะครับ หวังดีกันทุกคนว่าน้อง ถ้าน้องเป็นอย่างนี้น้องจะดี ถ้าน้องเป็นอย่างนั้นน้องจะดี รับรองว่าผู้บ่าวภูเชื่อว่าพี่น้องคงบ่บอกให้น้องธิดาลาวแบบนั้นแบบนี้ที่มันบ่ดีนะครับ อันนี้คือคำถามเนาะ ทีนี้จะเป็นคำเล่าเรื่องสู่พี่น้องเฮาฟังบัดทีนี้ครับ เป็นการเล่าเรื่องสู่พี่น้องเฮาฟัง <coughs> พี่น้องจำมื้อแรกที่ผู้บ่าวภูไปฮับได้บ่ มื้อนั้นเนี่ยนะครับ จากวันนั้นเนี่ย มื้อที่น้องเก็บเสื้อผ้าสามสี่ชุดใส่ถุงหิ้ว ใส่ถุงหิ้ว ถุงก๊อบแก๊บมาเนี่ย ย่างมานั่งลงข้างพ่อภูแล้วมากราบ ขอเป็นลูก ขอมาอยู่นำ ผู้บ่าวภูบ่ลังเลเลยนะครับ ไม่ลังเลเลยที่จะรับเอาเด็กคนนี้มาอยู่ในอุปการะ ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ลำบาก ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ขาดแคลน แล้วก็มีลูกของตัวเองอยู่แล้ว คือพี่มังกรนะครับ มีอยู่แล้วคือกัน แต่ทำไมถึงไม่ลังเลรู้ไหมครับ เพราะเราเห็นความตั้งใจ เห็นความกตัญญูของน้องครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งอันดับแรกก่อนครับ ลองคิดข้อแรกก่อนว่า เด็กน้อย 10 ปี 11 ปี บ่ทันเต็ม 11 ปีซ้ำ มันมีที่ไหนที่จะจากบ้านมาด้วยพลังใจที่ห้าวหาญและฮึกเหิม มันมีที่ไหนที่ไปอยู่กับคนอื่นโดยที่ไม่ร้องไห้ ไม่บ่นคิดถึงบ้านแม้แต่คำเดียว อันนี้ไม่ใช่ว่าน้องลืมบ้านเกิดตัวเองนะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ แต่มันหมายถึงความกล้าหาญ ความอดทน ความหนักแน่นในใจของน้อง ที่จะมุ่งมั่นมาสานฝันตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองมีที่จะสามารถกลับไปหล่อเลี้ยงครอบครัวได้ นั่นก็คือเสียง น้องอยากจะใช้เสียงของตัวเองเนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์ สามารถกลับคืนไปสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้ จนลืมไปว่าน้องน่ะเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ดูครับ อันดับแรกเนาะ ความคิดของน้องมันไม่ใช่เด็กครับ ความคิดของน้องมันไม่ใช่เด็ก เด็ก 11 ปี แต่ความคิดของน้องมันเป็นผู้หัวหน้าครอบครัวครับ เป็นหัวหน้าครอบครัว บ่แม่นเพียงแค่เด็กน้อย ป.4 ป.5 เด้นะครับ แต่ความคิดของน้องคือระดับผู้บริหาร ระดับเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำครอบครัวไปแล้วนะครับ ความคิดของเด็กน้อยคนหนึ่งคนนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ นะครับว่าน้องเนี่ยรู้ว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยขาดแคลน แล้นแค้น ลำบาก แม่ก็ป่วย ตากับยายก็แก่เฒ่า น้องก็กำลังเรียน <coughs> ที่อายุไล่เลี่ยกัน น้องก็ 6-7 ปี ที่อยู่โรงเรียนคือกัน กำลังเรียนหนังสือ น้องสละตัวเองเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยกลับคืนไปสู่ครอบครัว และหมายมั่นปั้นมือตั้งอกตั้งใจไว้ว่า อยากให้น้องเนี่ยเรียนสูงๆ นี่คือสิ่งที่น้องคิดไว้ในใจของน้องตลอดเวลา จนวันหนึ่งน้องมาพูดให้ฟังว่า หนูแอบร้องไห้ แอบคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้าน พ่อก็ถามว่า เอ้า แล้วทำไมหนูไม่บอกพ่อล่ะ ถ้าหนูบอกพ่อ พ่อก็พาหนูกลับตลอดเลย หนูคิดถึงบ้าน พ่อก็พากลับตลอด พ่อไม่ได้ปล่อยให้หนูต้องร้องไห้ หรือพ่อไม่ได้ทำอะไรให้หนูเพื่อที่จะให้หนูมาอยู่ตรงนี้ตลอดชีวิต ที่พ่อทำ พ่อก็ทำเพื่ออยากจะสานฝันให้หนู เมื่อหนูสำเร็จแล้วหนูอยากจะกลับไปตอนไหนก็ได้ หนูไม่กลับมาหาพ่ออีกเลยก็ได้ หนูจะไปอยู่ที่บ้านเลยตลอดชีวิตหนูก็ยังได้ แต่พ่อขอให้หนูสำเร็จในชีวิตก่อน น้องก็จะบอกว่า หนูไม่กล้าท้อ หนูไม่กล้าเหนื่อย หนูไม่กล้าร้องไห้ให้ใครเห็น เพราะหนูรู้ว่าน้ำตาของหนูมันมีค่ามาก ดูสิครับ ความคิดของเด็ก 11 ปี เขารู้ว่าน้ำตาของเขามีค่ามาก เด็กน้อย 11 ปีอะครับ มันมีค่ายังไง เขาบอกว่าเขาเอาไว้จะร้องไห้ในวันที่เขาสำเร็จ เขาเอาไว้ร้องไห้ในวันที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขามีบ้าน มีรถ เขาเอาไว้ร้องไห้ในวันที่เขาดีใจ เขาจะไม่เอามาร้องไห้ให้คนอื่นเห็นในวันที่เขาลำบาก ในวันที่เขาอัตคัดตกทุกข์ได้ยาก หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดครับ ความคิดของเด็กคนหนึ่งอะ ความรับผิดชอบของเด็กคนหนึ่งอะ หมู่เจ้ามีความเห็นเป็นจั่งใด หมู่เจ้าลองคิดเบิ่ง เด็กสาวบ้านนอกถ่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตาสิพัดสิพาไปจั่งใดน้อ นี่คือสิ่งที่จริงๆ แล้วเนี่ย พ่อภูบ่อยากเว้าเลยครับ ไม่อยากพูดนะครับ มันขมขื่นในใจมาก ที่คำว่าขมขื่นในใจเนี่ย คือเราเห็นลูกของเราเนี่ย ในขณะที่เขากำลังฝึกเดินหัดเดินเนี่ย ที่เราต้องทำเป็นเข้มแข็ง ต้องทำเป็นใจเด็ดเดี่ยว ต้องฝึกฝนลูกของเราให้เก่งให้เข้มแข็งขึ้น ใส่วิชาทหารมาเสริมทักษะในการอดทนในการเข้มแข็งเนี่ย จนบางทีดูเหมือนว่า เราทำกับลูกเราเกินความเป็นเด็กไปหรือเปล่า เราพาเดินทาง เราพาไลฟ์สด เราพาทำคลิป เราพาร้องเพลง เราพาฝึกทักษะในการใช้ชีวิตต่างๆ พาทำทุกอย่าง จนเกินคำว่าเด็กเกินไปหรือเปล่า บางเทื่อก็มีคำถามครับ คำถามกลับมาที่ใจตัวเอง แต่พอกลับมามองที่ตัวเองว่านะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ แล้วน้องจะเก่งตอนไหน ถ้าเราไม่พาทำอย่างนี้ แล้วน้องจะชนะตัวเองตอนไหน ถ้าเราไม่ฝึกเขาแบบนี้ น้องเขาจะรู้จักอดทนและรู้จักสู้ตอนไหน เพราะคิดย้อนไปถึงอดีตของตัวเองครับ อดีตของพ่อภูเอง คิดย้อนกลับไปในวัยเด็กของเรา เราก็แบบนี้แหละ บ้านอื่นเฮือนอื่นเพิ่น ลูกบ้านอื่นเพิ่น มีอยากมีกินครบครัน มีผ้าห่มอุ่นๆ นอนห่มอุ่นๆ แต่ผู้บ่าวภูเนี่ย ผ้าห่มผืนเดียวก็ไม่มีครับ ต้องนอนข้างกองไฟ เอาไฟแทนผ้าห่ม มีผ้าห่ม ผ้าห่มผู้แทนนะครับ สมัยตะกี้น่ะ ผ้าห่มขี้ง่าน่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่ ผ้าห่มผู้แทนสมัยเสื้อกระทิงแดงอะ ผ้าห่มผู้แทน บ้านหลังหนึ่งจะได้แค่ผืนหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งจะได้แค่ผืนหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยนะครับ ครอบครัวหนึ่งเนี่ย ก็สิห่มผ้ามันบ่เบิดกันครับ ลูก 11 12 คนเนาะ มันบ่เบิดกันครับ เลือกตั้งครั้งหนึ่งก็ได้ผ้าห่มมาผืนหนึ่ง ได้เสื้อกระทิงแดงมาตัวหนึ่ง แต่ผู้บ่าวภูเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสาธารณะ จิตเสียสละมาตั้งแต่เด็ก เหมือนกันกับน้องธิดาลาวนะครับ เหมือนกัน เราช่วยเหลือตัวเองได้เราช่วย เฮานอนข้างกองไฟได้ เฮาก็นอนข้างกองไฟ นอนนำหมูนำหมาครับ ขด เราสมมติว่าเราเป็นหมาตัวหนึ่ง นอนข้างกองไฟ เราก็อุ่นนะ มันก็อุ่น มันก็อุ่นคือกัน เราสังเกตดูว่า หมามันนอนขดอยู่ข้างกองไฟ นอนขดอยู่กองขี้เถ้า มันก็อุ่น มันดังไฟบ่เป็น มันก็อาศัยคนนี่แหละดังให้ อ้าว เฮาก็สมมุติว่าเฮาเป็นหมาตัวหนึ่งคือกัน ผู้บ่าวภูแฮ่ง 7-8 ปีอะครับ อายุ 7-8 ปีนี่ไปนอนอยู่วัดผู้เดียว พ่อแม่เอาไปฝากไว้วัด เพราะพ่อป่วยหนัก ก็ไม่สามารถที่จะดูแลลูกคนสุดท้องได้ ผู้บ่าวภูเป็นคนสุดท้อง พ่อแม่ไม่สามารถที่จะดูแลเราได้ เพราะว่าพ่อป่วยหนักมาก แม่ก็ไม่แข็งแรง พ่อก็ใกล้สิสิ้นแล้วนะครับ ป่วยแฮงก็เลยเอามาฝากไว้ที่วัดครับ วัดก็เป็นวัดป่าที่ห่างไกลความเจริญมาก ถึงเกือบ 20 กิโลนะครับ ต้องไปอยู่ในป่า นอนอยู่เทิงศาลาคนเดียว มีแต่โหลกระดูกเต็ม เราจึงเห็นความตรงนั้นนะครับ ทำให้เรามาเป็นภู ศรีวิไลในวันนี้ได้ เพราะจิตใจที่มันเข้มแข็ง ที่มันอดทน ที่มันไม่ยอมแพ้ มันสู้ทนมาจนฮอดมื้อนี้ครับ มันก็อาจจะมีบ้างที่โดนหักหลัง โดนทิ่มแทง โดนโน่นโดนนี่ โดนคนที่เรารัก คนที่เราไว้ใจหักหลัง มันมีครับ แต่เราก็รอดมาได้ เพราะความเข้มแข็งตรงนั้นน่ะ ที่เราเคยอดทนอยู่ตรงนั้นน่ะ เคยสู้อยู่ตรงนั้นนะครับ มันเฮ็ดให้มีภู ศรีวิไลในมื้อนี้ ผู้บ่าวภูก็เลยคิดว่า เอาละ น้องธิดาลาว น้องมังกร เขาก็ต้องเริ่มเรียนรู้ได้แล้ว เพราะเขาถือว่าโตแล้ว เขา 11-12 ปีเนี่ย ผู้บ่าวภูเริ่มเรียนรู้มาตั้งแต่ 6-7 ปี แต่น้องเขามีโอกาสตั้ง 11-12 ปี เขาเรียนรู้ เขาก็คงจะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาพร้อมแล้วล่ะที่จะอดทน เขาพร้อมแล้วล่ะที่จะรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อเขาในอนาคต ผู้บ่าวภูก็เริ่มใส่เขาเข้าไปครับ ใส่ข้อมูลที่มันทำให้เขาต้องเป็นคนเก่ง แกร่ง กล้า สามารถในอนาคตนะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้บ่าวภูบ่อยากเว้าครับ ไม่อยากพูด แต่บางเทื่อบางครั้งเนาะ เฮาก็ต้องได้เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ ว่าเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงด้วย ที่มันต้องระเหเร่ร่อนจากบ้านเกิดเมืองนอน จากอ้อมกอดอันอบอุ่นของครอบครัว จากมาด้วยน้ำตาที่มันท่วมหัวใจ จนแทบจะหายใจไม่ออก แต่มันพยายามที่จะสกัดกั้นสิ่งเหล่านั้นน่ะ ความเศร้า ความโศก ความทุกข์ ความยากเหล่านั้นน่ะ เพื่อมาสานฝันตัวเอง ให้ฝันตัวเองนั้นสำเร็จ แล้วจะได้นำฝันของตัวเองที่มันสำเร็จนั้นกลับไปดูแลครอบครัว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตอนไหนความสำเร็จมันจะมาถึงนะครับ แต่พ่อภูเนี่ย ผู้ที่เป็นผู้ปกครองเนี่ย เราก็ต้องใส่ข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อน้องที่สุดอะครับ ใส่ลงไป บ่ว่าที่เป็นความอดทน บ่ว่าที่เป็นความรู้ บ่ว่าที่เป็นความกล้า ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอิหยังทุกอย่างครับ จิปาถะที่ภู ศรีวิไลคนนี้ใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้เป็นความรู้ในอนาคต ที่เขาจะต้องไปพลิกแพลงใช้ในชีวิตประจำวันของเขาในอนาคต เพราะเฮาบ่สามารถที่จะอยู่กับลูกเรา หรือจะอยู่กับคนที่เราดูแลเนี่ยไปได้ตลอดชีวิตของเขา เพราะสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากเขาไป ไม่จากเป็นก็จากตาย มันสิเป็นจั่งซั้นเด้นะครับ มิฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผู้บ่าวภูใส่ลงไปเนี่ย บางเทื่อได้ยินได้เห็นคำว่า น้องกดดันไปหรือเปล่า กดดันน้องมากไปหรือเปล่า คำนี้มันทิ่มแทงหัวใจภู ศรีวิไลคนนี้มาก ไม่อยากได้ยินเลยครับ ไม่อยากได้ยินคำนี้ บ่อยากได้ยินครับ เพราะว่าคำว่ากดดันน้องไปมากหรือเปล่า คือมันรู้ขอบเขตดีอะครับ ผู้บ่าวภูรู้ขอบเขตดี ก็เลยไม่อยากให้พูดคำนี้ที่มันดูเหมือนกับไปสร้างความอ่อนแอให้กับเด็กอะครับ ไม่อยากได้ยินคำเหล่านี้เลยนะครับ อยากได้ยินแต่ว่า เอ้า สู้นะลูก ให้กำลังใจ อยากได้ยินคำนี้ครับ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ใช่คนบ้านเราหรอกครับ ก็จะเป็นคนบ้านอื่นที่เพิ่นแหลมเข้ามาเนาะ ก็จะมาสร้าง อาจจะมาสร้างอะไรสักอย่าง หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง แต่บ้านเรามีแต่ให้กำลังใจกัน โอ้ หนูเก่งมากลูก เอ้า หนูทำถูกแล้ว คือบางทีเนี่ย เพิ่นก็ยังเอิ้นบอกว่า มีผัวมีเมียให้ซ่างย้อง มีลูกมีน้องให้ซ่างออย เพิ่นว่าเด้ มันจั่งค่อยสิให้เขามีพลังในการที่สิก้าวต่อตั๊ว เขาก็สิมีกำลังใจตั๊ว คันแนวที่อันไหนก็มีแต่อ่อนแอ อ่อนแอ โอ้ย กดดันน้องโพด โอ้ย กดดันเขาโพด โอ้ย เฮ็ดให้น้องเขากดดันโพด เห็นน้องฮ้องไห้ โอ้ย กดดัน ถ้ามีแต่แบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยครับ มันไม่มีคนเก่งหรอกครับ ในประเทศเรา หรือในโลกนี้ไม่มีคนเก่งครับ เข้าไปสังเกตเด็กน้อยบ้านอื่น ประเทศอื่นเพิ่นน่ะ เขาฝึกมาตั้งแต่พูดจำความได้ เขาฝึกให้ทำนั่นทำนี่ แต่มันก็มีคนเนาะ มันก็ธรรมดา ก็มีคนโลกสวยโลกงาม ก็ธรรมดาครับ พวกที่อ่อนแอ เป็นคุณหนู เหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อ บ่ติดตีนน่ะ พวกนี้ครับ มันก็จะมาแสดงอ่อนแอนถึงความอ่อนแอของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นอ่อนแอตามตัวเองนะครับ มันก็มีครับ มันก็มี แต่จริงๆ เนี้ยคือไม่อยากเห็นหรอกครับ ไม่อยากให้มันมีอยู่ในบ้านเราหรอกครับ อยู่ในบ้านศรีวิไลเฮาบ่อยากให้มีเนาะ อยากให้มีแต่ความห้าวหาญฮึกเหิม เพิ่นยังบอกว่าขุนหาญห้าวครองเมืองสิเฮืองฮุ่ง คันแม่นขุนขี้ย้านครองบ้านกะบ่เฮืองครับ บ่ต้องไปฮอดเมืองดอก เอาแค่ครองบ้านครองเฮือนเจ้าของมันก็บ่รุ่งเรือง เพราะมันขุนขี้ย้าน เฮ็ดหยังก็โอ้ยอ่อนแอ โอ้ยกลัวเหนื่อย กลัวเจ็บ กลัวไข้ กลัวเป็นนั่นเป็นนี่ เนี่ย พวกเหล่านี้เนี่ยไม่ควรเอามาเป็นสายพันธุ์ ไม่ควรเอามาเป็นแบบอย่าง ต้องเอาคนที่เขามีความเจริญทางด้านความคิด มีวิธีทำที่ถูกต้อง ต้องหาพวกเหล่านี้ครับ มาครองเมือง มันจั่งสิอบอุ่น มันจั่งสิเฮืองฮุ่ง มันเป็นจั่งซั้นเนาะนะครับ ที่เว้ามาทั้งหมดไม่ใช่ว่าคนอื่นตำหนิไม่ได้นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ตำหนิไม่ได้ แต่อยากให้รู้ในบริบทนะครับ บริบทของคำว่าสู้อะครับ คุณจะมาอ่อนแอ คุณจะมากดดัน คุณลองไปดูสิ ตามตะเข็บชายแดนน่ะ เขากดดันแค่ไหน ถ้าที่บอกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ อ้าว ผู้ใหญ่เขาก็มีชีวิตเนาะ เขาก็มีชีวิต มีเลือด มีเนื้อ มีครอบ มีครัวครับ เขาเป็นพ่อ เขาเป็นลูก เขาเป็นผัว เขาเป็นสามี ที่จะต้องเอาชีวิตเขาไปสละอยู่ตรงชายแดน นั่นเขาถึงจะเรียกว่ากดดัน แต่ถ้าเราจะใส่วิชาชีพให้เด็กแล้วบอกว่ากดดันเนี่ย ตอนนี้ไม่ควรพูดนะ ไม่ควรเอามาบอก <laughs> ไม่ควรที่จะเอามาพูดในที่ที่น้องกำลังสู้ครับ น้องกำลังฝึก ไม่ควรเอามาตรงนี้ เหมือนกับเด็กกำลังเรียนกอไก่ กำลังจะท่องกอไก่เอ๋ย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน กำลังจะท่องใส่ความรู้ ใส่วิชาความรู้ตัวเอง ตัวเอง โอ้ย จะมาท่องทำไมลูก มันกดดัน อย่ามาท่องเลย ไป แม่พาไปเล่นเกม พ่อพาไปเล่นเกม อย่างนั้นไหม มันจะถูกต้อง หรือยังไง นั่นแหละครับ เพราะนั่นเนี่ย สิ่งที่วันนี้ครับ ผู้บ่าวภูจะเล่าก็คือเล่าเรื่องราวของน้องนะครับ บางคนบางท่านยังบ่ทันได้เข้าใจว่าทำไมพ่อภูถึงให้น้องทำแล้วเกินกว่าเด็ก จริงๆ แล้วมันไม่เกินครับ เพราะว่าไม่ได้ให้ไปแบกไปหาม บ่ได้ไปขุดไปค้น บ่ได้ให้ไปยกนั่นแบกนี่ที่มันหนักหนาสาหัสครับ เพียงแค่เราใส่ความรู้ ใส่วิธีพยายาม ใส่วิธีทำ ใส่วิธีสร้างชีวิตเฉยๆ ใส่วิธีนั้นซื่อๆ แล้วมันจะกดดันตรงไหนเนาะ มันบ่กดดันครับ เพราะมันทุกคลิปที่ผู้บ่าวภูไล่เบิ่งเนาะนะครับ โดยเฉพาะเวลาเข้าห้องบันทึกเสียงเนี่ย กดดันน้องมากไปหรือเปล่า <laughs> แล้วถ้าไม่ทำอย่างนั้นน่ะ น้องร้องเป็นไหมล่ะ น้องทำไม่เป็น น้องทำไม่เป็นนะครับ เฮ็ดบ่ได้ดอก เอาแล้วลองให้น้องร้องเอง มันก็บ่ถืก มันก็บ่เป็น เห็นบ่ล่ะครับ มันก็ไม่เป็น มินั้นเราก็ต้องใส่เขาเข้าไป ใส่ข้อมูลที่มันตรง ที่มันใช่เข้าไป แล้วคนโลกสวยที่จิตปัญญาอ่อนก็จะบอกว่ากดดัน เนี่ย ตรงนี้เนี่ยไม่อยากได้ยินเนาะนะครับ บ่อยากได้ยิน เพราะว่าคนเราเนี่ยที่มันจะเจริญเติบโตไปได้ ที่มันจะเก่งจะแกร่ง ที่มันจะสามารถปกครองครอบครัวของมันได้ คนที่มันจะสามารถพาชีวิตของมันเจริญรุ่งเรืองไปได้ หนึ่ง มันต้องเข้มแข็ง สอง มันต้องอดทน สาม มันต้องมีความกล้า สี่ มันต้องมีผู้นำที่ดีครับ